สวัสดีครับ ผมนายโมฮัมหมัดบาฮารี บินมะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียน Banbangpu สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง ประเด็นท้าทายเรื่องแก้ปัญหาทักษะทางคณิตศาสตร์ การคูณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง โดยใช้ชุดฝึกทักษะคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน เนื่องจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง โรงเรียน Banbangpu ขาดพื้นฐานด้านการคูณ ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง ส่วนใหญ่ยังไม่มีความคล่องทางด้านการคูณ ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ต่ำกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ซึ่งทำให้เกิดปัญหาการเรียนรู้ไม่เป็นไปตามตัวชี้วัดที่หลักสูตรกำหนดในหลักสูตรแกนกลาง กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ได้กำหนดตัวชี้วัดที่ต้องเรียนรู้คือ นักเรียนบอกความหมายของการคูณ การหาผลคูณ ความสัมพันธ์ของการคูณ การแก้โจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาพร้อมทั้งหาคำตอบ ครูผู้สอนจึงได้ใช้วิธีการพัฒนาทักษะการคูณ โดยใช้ชุดฝึกทักษะคณิตศาสตร์เพื่อแก้ปัญหาด้านการคูณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในวิชาคณิตศาสตร์ให้สูงขึ้นของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียน Banbangpu ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียน Banbangpu พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอง ศึกษาการจัดการเรียนรู้สื่อชุดฝึกทักษะการคูณสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สาม ใช้กระบวนการ พี แอล ซี เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาพัฒนาสื่อและนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพ สี่ ออกแบบชุดทักษะในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น ความหมายของการคูณ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลัก การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลัก การพัฒนาความรู้เกี่ยวกับการคูณ โจทย์ปัญหาการคูณ การสร้างโจทย์ปัญหา ห้า จัดทำสื่อการเรียนรู้พัฒนาชุดฝึกทักษะการคูณตามที่ออกแบบไว้ หก นำสื่อไปทดลองใช้และนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาสื่อการสอนให้มีความน่าสนใจเข้าใจง่ายและนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวด้วยตนเอง เจ็ด นำผลสะท้อนในการใช้สื่อชุดฝึกทักษะการคูณบันทึกคะแนนในระบบสารสนเทศผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพื่อประเมินการเรียนรู้นำข้อมูลที่ได้พัฒนาผลการเรียนรู้ให้ผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง โรงเรียน Banbangpu จำนวน สิบเจ็ด คน ร้อยละ เจ็ดสิบ ที่เรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ มีผลการพัฒนาทักษะการคูณที่ถูกต้องและผลสัมฤทธิ์เพิ่มสูงขึ้น เชิงคุณภาพ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง โรงเรียน Banbangpu มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นจากการใช้ชุดฝึกทักษะการคูณตรงตามสมรรถนะของผู้เรียนในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง โรงเรียน Banbangpu จำนวน สิบเจ็ด คน มีการพัฒนาและสามารถใช้ทักษะการคูณตรงตามสมรรถนะของผู้เรียนที่ถูกต้องจำนวน สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปด ซึ่งสอดคล้องกับผลลัพธ์ที่คาดหวัง ขอบคุณครับ